หลายคนก็บอกผิดหวังกับพี่เด๋อนะคะ เพราะตอนนั้นดูเหมือนว่าสิ่งที่พี่เด๋อแสดงออกตลอดเวลาเนี่ยค่ะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่ารักพี่ปูมาก แล้วก็เป็นคู่ชีวิตกัน แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนความชื่นชมนะเสียงชื่นชมของคนเนี่ยมันโดน มันโดนบีบทำลายไปโดยพฤติกรรมของอาเด๋อเนี่ยซึ่ง ยี่สิบเก้า ปีมันเป็นความลับที่โบละขึ้นมาเนาะในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าอาจจะมีผู้หญิงซึ่งเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคุณแม่ของลูกสาวคนโตก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยตัวว่าคบกันอยู่หรือเปล่า เช่นเดียวกับผู้หญิงที่เปิดตัวแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีลูกกันอีกหรือเปล่านะคะ และทราบว่าอาจจะมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นๆด้วย ก็เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องในละครเนาะแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชัดเจนว่าผู้หญิงคุณจะกินอยู่กับใครเนี่ยให้มันถูกต้องให้มันชัดตอนรักเอยเนี่ย มันก็รักเอยจริงๆนะคะ แต่พอเวลามันเกิดเรื่องเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่า ยี่สิบเก้า ปีแห่งความผิดหวัง ยี่สิบเก้า ปีที่แหมต้องบอกใช้คำว่ามันก็มีแต่คำว่าเสียใจและเสียใจและก็เสียใจเนาะ